ไหว้สาพ่ออุ้ยคร
คัรับ
บ จำผมสองปันได้ก็ครับ
ได้ได้จำได้
ผมเป็นไผ่อ้อ
สองปันนะก็สองปันนั้นเอาใบเลยก็
เออ
ใบเลยก็
ครับ
สองปันละ
ครับ
สั่งมาละ ก็ มัน
แล้วอุ้ยตอนนี้สบายดี
สบายดีเป็นอย่าง อ่า
อืมผมไม่ได้ไม่เอวหาเป็นปีแล้วหาเนาะ
อ่าโอ้โหเป็นปีแล้วก็
ครับเป็นปีแล้วก็
โจ้ อ่าครูครูยืนก็ครูยืนมานี่จะเป็นปันหมดละเอาไป
ครับ ก้าคนที่มาเอวหานี่นะ
อ่า เพิ่งมาเอาไปอ่ะ
มาหามา
งานมาเอางานแล้วนะ
มาเอายันนี่นะ
นั่นนะอืม
ครับแล้วถึงวันนี้อุ้ยแป่งยันอยู่เนาะ
แปลงจ้ะ
แล้วแป่งช่วงกี่โมงอ่ะ
แปลง วันนี้ไปได้เหนื่อย
วันนี้เหนื่อย
เหนื่อยวันนี้ไปได้
เพราะว่าอุ้ยพักแล้วเนาะ
เราปักปัก
วันนี้หล่อขึ้นนี่
ปัก อ่า
หล่อขึ้นนี่
อืม
อันนี้นั่งพักแล้วนะนั่งภาวนาพอแขนแล้วข้างซ้ายเหรอ นี่ดูแข็งแรงกว่าเดิมอ่ะ
<laughs>
หนาวกะวันเนี้ยอุ้ยอ่ะ
วันหนาว
หนาวกะ
หนาวหนาวพ่อนะ ผมได้
วันนี้หล่อขึ้น
อืม อ่า
เฮินก็โล่งขึ้นเนาะอุ้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่าก็ลง
เฮินก็โล่งโล่งขึ้นเนาะ
ลง บอกก็แต่งจอมอ่ะหมดบ่ เราจอมนายทำแต่งหมดแต่งหมด
ครับ ครับ
แต่งหมด
อืมละ ลูกลูกสาวบ่มานั่งเฝ้าแล้วกะ
บอกมาพ่อบอกมาหาหาคนแล้วว่า ว่าเขาก็อย่างว่าไม่ยิงเนี่ยหายคลิปหายช่วยว่ะอืม
กะ
จึงมาก็เออ ก็บอกบอกดูพ่อของแล้วกา
อ๋อ
อ่าพ่อก็บอกเหมือนกับพ่อก็จะไปกายกา ว่า
อ๋อ
ไอ้พ่อจะไปอู้อย่างอะไรพ่อ
อ๋อ
อู้จะไปไปจะไปไปอะไร
ครับ ครับ
เอาเอาเอาจ่ายพ่อ
อืม ครับ สวัสดีครับแม่
เออหวัดดีลูกไหนมากัน
อ่าไป
ลูก
สองปันแล้วกะ สองปันมาก่อนเลยนะ
ฮะ
จำผมได้ก็แม่
สองปันที่มา สองปันที่มาเอางานมาก่อน
โอ้
อ่า
แต่เดนไปสูบแดม แม่ประเดี๋ยวนี่เก็บหัวออกรถ
อ่า
ครับ
อ่า
เอาไปพอมันนอกถอยแบบ
อ่า
โอ้
<laughs>
ยจะอ่าน
สองปันนะกะ
ครับผมน่ะสองปัน
อ่า
เออ
ว่าแวะมาตรงหัวจ้างแล้วก็เลยอ้อแวะมาหาอุ้ย
อ่า อ่า
มาสอบถามว่าอุ้ยเป็นไรพ่องนี่เนาะ
อ่าน อยู่เอียกอ่ะ
ดีแล้วครับ
เออ แม่ก็บอกจะจำมันก็ได้อ่ะ
ครับตุ้ยขึ้นครับผมตุ้ยขึ้นนะ
อ่า อ่า
<laughs>
แม่นี่มันแบบแค่สบายแค่ขาบดี
อ๋อแม่แข้งขาบดีกะ
เออ
อ่า
ก็แม่ทองกับบอลลงแม่เนี่ยเดี๋ยวเนาะ
แม่ท้องก็แบบมาเนาะ
เออบอลลงอยู่คนเดียวเอ๊ะแกแม่เขาก็ไปไปแม่แม่เอ๊ะกะ อืม
ก็ฝากฝากดูแลตัวเนอร์
เจ้าไอ้น้อย
พอผมถ้ามีโอกาสผมก็จะแวะมา
เออเออเป็นแต่เห็นนะแกประเดี๋ยวเนี่ยไม่พ ไผแม่ห้านยำมาหันนะหันกระลุดเนาะ
ครับ
เมินนี่มาหันกันนะ
เมินแล้วผมมาได้มาครับ
เออ
ก็ดีใจที่อุ้ย
อ่า
เปิดห้องว่ามีคนมาเอายันหนักขึ้นเนาะ
อ่า
เออแม่นะ
แล้วก็ อุ้ยขึ้นราคา
อ่า
ก็แล้วก็แม่ก็พ่อกันนะแกเงี้ยเฮือ
เป็น สองร้อย ครับ
เออ พ่อก็ได้อยู่ได้กันเอาไปสีคือเปิ้นเจียเนาะ
ครับ
เปลี่ยนรถเลยนะ
มีไผเงี้ยคือเปิ้นไม่ทองกับแบบร่องแม่
เลขอย่างอ้ออุ้ย
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเรา
เปลี่ยนรถแล้ว
อ่ารถขาวอ่ะแล้วก็รถขาว
โอ้แล้วเป็นรถสีอย่างเหรอ
ไอ้บอกพ่อแล้วนะ
อ่าอ่า
สีเสียง
อืมอ่า
สงกรานที่เมืองอ้านอีกอ่ะ
อ่า
รุ่นเป็นรถสีขาวบ่
ใครทายพ่อตัวไงเนอะ
อ่ารถสีขาว
เปลี่ยนละกะ
อืมเนี่ย
ถ้าอุ้ยบอกว่าเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนตัวอุ้ยเหก้า
อ่า
<laughs> ถ้าเป็นรถกันหน้านี่จำได้อยู่เนาะ
อืม
อ่ารถขาวแต่ว่ารถ
นี่นะ นี่จำ
รถแมวก็
เริ่มใหม่นี่เนาะ
มันหนองตอง
เอา
ครับ
รถ
กับองค์จัก
เอ๊ะก็รถอีเกตได้กันใช่ รถเกตรถเกตมันคล้ายๆคล้ายรถเกต มันหนองตองไปอันนี้มันหนองตองปุ๊บ
ครับ
หนองตองต้องเที่ยวปุ๊บ
ครับ
มันมันมาบ้า
เอามาแต่วายนะครับ
อ่า
ดีกับอุ้ยจะไปได้บักงอมมาเนาะ
อืมห้อง
เนาะถ้ามีคนมาแอวหาทุกวันทุกวันนี่นะเนาะ
อืม
ห้อง
แล้วแม่ก็โมกรุงเทพมาเอี้ยเป็นว่าแม่เขาก็ทำ
นะพูดนั่นหนองตอง
มีบ้านนะแล้วก็บอกเรื่อง
ของจะอ่า อ่า
นะ
เออ
พอเอากองเอาอย่างมาตานเอากองจะเอาไปตานที่วัด
เออ
เนี่ยกอง
อ๋อ
เปิ้นจะอัน
ก็แต่ง ก็แต่งอะไรแต่ง
มีจะลองเปิ้นจะจัด
หมู
วัดอันเดือนสิบสองปีนี่
โอ้ บอก อันจะ
เออเดือน อันเดือนเก้าปีเปิ้นจีบอกวายแล้วเปิ้นจะจะลองตัว
อ๋อ
อ่า
เปิ้นจะฉลองที่วัดนี่นะ
แม่ แม่นะ
วันที่อย่างครับ
วัดวัดหลวงน่ะ
วันที่อย่าง
วันที่วันที่อะไรอย่างอ่ะมันเป็นมันเป็น เดือนสิบสองมันเป็นนั่น มันเป็นเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนเก้าเป็น
อ๋อเดือนเก้า
แล้วก็เป็น
ปีเดือนเก้าแฮมเป็นข้าวอีกอ่ะ
ถ้าตรงเดือนไทยนี่มันเดือนวันที่อย่างฮะอุ้ย
มันก็มีห้าได้นะ
เดือนเก้าต้องเดือนหน้า
แม่การเนี่ยแกมตรงวันที่อย่างไรที่เป็นจะจีบอกไปจะลงอ่ะ
เพราะเราขึ้นบ้านใหม่มันคือเดือนแปด
songpan เนี่ย
สวัสดีครับพ่อครับ
เออน่าจะจำมาได้
พ่อสบายดี
ฮะ
จำผมได้ก่อ
จำรถเพิ่นมาได้เพิ่นเป็นรถใหม่
อันนี้บัดบัด
เพิ่นคือยืม
เปิ้นให้ยืมมาใจเปิ้นว่าเฮ้ออันนี้รถกันนี่นะ
อ่า อ่า
เป็นรถของของฟอร์ด
อ่า
ของฟอร์ดเจริญมอเตอร์
อ่า
สาขาลำพูน
อ่า
เปิ้นก็เลยว่าเอาเปิ้นให้ผมครับปั๊บเจ้าโมมาเอวหาอุ้ยติลี่โตเอเนาะผมก็เลยขับน้ำมันมาเปิ้นก็เติมน้ำมันมาให้เรียบร้อยอ่ะ
ครั้งแรกป้าหลงก็ให้บอกรู้จัก
จักกะถามเปิ้นละ
เออจักนี่
ครับเปิ้นบอกผมสองปันนี่นะ
วันนี้แตกนิดเลยแม่แดง
ครับ แต่กะเปิ้นก็เลยได้มาหาป้อแหมรอบหนึ่ง
อ่ารู้จักไปนี่ แล้วเปิ้นบ่บอกเฮา
หมอก็เปล่ารถกันนี่หมอก็
อ๋อ
สี่หมอก็
เหมาะเหมาะ เดียวมะนาว
อุ้ยเอา อุ้ยเอาสักกันบ่
ฮะ
อุ้ยเอาสักกันบ่
อ่ะ
เอารถกันนี่ไว้กันบ่
บอกบอก บอกขับก่อนบอกไป
กลับมาได้แล้ว
เขาบอกว่าตาไปเลยวะ
ตาไปดีมา
อืม เอาตายเดียวนี่จะเอาอยู่กะอืม
นี่นี่นี่
อืม
เปิ้นเปิ้นคืนละเปิ้นบอกคือหอเจ้ว่าเต็นเปิ้นไปจะมัน
ไม่ใช่จะเชื่อ
แข็งแรงขนาดอะอุ้ย
อืม อืม
ยังแข็งแรงเหมือนเดิมอ่ะ
อ่าอ่า
โอ้แต่ดีใจเนี่ยเข้ามานี่ลงโก้ลงโกเนี่ยพ่อเขาใจพอนี่นะ
อ่าอ่าปล่อยเข้าไปนายไปเข้าไปนายป่ะ
เออมันนายเปิ้น
เนอะ
เข้าไปนายไปกับนายป่ะ
แม่เขา
เด้อ
ปล่อย
เปิ้นเขาเอาไอ้นั่นนี่มาแปลงห้องน้ำให้
ครับ
เนาะมีอุปกรณ์อย่างให้
อ๋อ
เออน่ะ
เขาก็ขอหมู่ลูกหมู่หลานนี่ช่วยห้อง
ครับ
ตามเทศบาลเพิ่งมาช่วยห้อง
เทศบาลมันก็มาขึ้นป้ายแล้วกะ
แม่น่ะเทศบาลตำบลน่ะมาขึ้นใต้
ครับ เปิ้นก็เอาคนงานเปิ้นมาช่วยทำห้องน้ำอย่างช่วยกัน
อ๋อดีดีครับ ดีครับ
นายกคนใหม่
แล้วนี่เหรอ
อันนี้อันนี้ก็ของป้าหลวงนะก็มันหลานเปิ้นเอามาฮื้อก็เลย
ประหลวง หลานมือเนาะ
เลยเอามาทำสีเอาไปที่นั่งไหน
ที่นั่งเนี่ยเนาะแล้วอุ้ยก็นั่งที่ตั้งงอกตั้งเนี่ยเนาะ
นั่งอย่างที่เก้านี่แหละครับ
นั่งเขียนตั้งนี่เนาะ
นั่งปูนแน่
ครับ
อ๋อ โอ้ยอันนี้เป็น
เปิ้น นี่ที่งอกมานั่งนั่งปูนแน่
ที่นั่งของอุ้ย
อันนั้นแม่เขาก็บ้านออกบ้านมัน
บางทีบางทีก็เออนั่งหันมันดูบ้านก็แล้วก็
มีแหลนมันหันรถแหละถ้าลุงแม่แม่นอนเลยอ่ะ
ซื้อตัวนี้มา มาเนี่ยมานั่งไงประเมินหาว่าฮอนหาว่าไปอยู่กันตรงนั้นนะ
ครับ
อ๋อ
ห้องเปิ้ลเปิ้นม่วนเนาะ
อืมอืม
เอาใจมันว่านะอยู่ที่ไหนม่วนอยู่
ครับ
โง่เนาะ
นั่นเลย
เอาเอาอุ้ยว่าเนาะเพราะว่าอุ้ยม่วนที่ไหน
โอ้โห
ฝัน
ก็เลยว่าวันนี้จะแวะมาเอวหายหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ตั้งใจตั้งใจ
ลูกลูกลูกไหนมาลูกคุณมาเลยเหรอ
ลูกตีตรงหัวจ้างมาก่อน
ต้องมาแจ้งครับ
ครับแล้วก็มาตั้งเส้นเนี่ย ครับแล้วก็มาแว่นเนี่ย
ก็ แกได้แต่ตะมืออันนั่นลุมใจเนาะ
ครับ
เนาะ
ตั้งแต่ลูกมัน
แม่น่ะ
ผมมาตั้งแต่เขาแล้วล่ะ
แม่น่ะตะมือนั่นลุมตั้นบุญไปแต่
แล้วก็ตอนนั้นนะก็อา
เขาเนี่ยมันจำมันได้นะ
อาศัยหลานนะเนาะอาศัยหลานทรงยันไปเฮ้อะ
อืม
ได้ครบหมดละอุ้ย
อ่า
ยันได้ครบหมดละ
อ่า
คนที่สั่งจองอุ้ยไว้แล้วนะ
อ่าครับ
ครบหมดแล้ว
อ่า
แต่บางคนผมก็ยังได้ไปฮื้อเปิ้นเตเนอร์
อ่า
<laughs> จนเปิ้นบัดท้วงเพราะอย่างเพราะว่าผมไปหั่นไปนี่เนาะ
อ่า
บางทีก็ออกบ้านไว้เหีย
อืม
บางคนที่สั่งไว้นะ
อืม
แต่ผมก็ยังเอาฮื้อเปิ้นบ่ครบ
ไอ้นี่นี่ล่ะ
หมายความว่าตอนนี้ถ้าไปใครได้ก็มาหาพ่ออุ้ยที่นี่ได้เลยเนาะ
เอาได้เลย
แต่ตอนนี้พ่ออุ้ยขอคิดเป็นสองร้อยแล้วเนาะเป็นกากาจอยอุ้ยเนาะ
อ่า มันยังก็ขึ้นมา
ครับ
ค่าแดนก็ขึ้นดินสอดินสอเขาก็เล่มห้าไปเล่มเล่มสิบบาทไปละ
อ๋อสิบบาทไปแล้วเนาะ
โอ้ขึ้นแปลงที่เพิ่มกับแปลงอย่างขึ้นไป
ครับ
ไอ้อย่างกับแปลงหมดน้ำมันกับ
โอ้
ขี้ผึ้งขี้ผึ้งเนี่ยขึ้นรังละสองร้อยบาทอะ
แปลงเนาะ
อ๋อขึ้นละสองร้อยแล้วเนาะ
โล
รังละนะ
หลังแล้วนะโอ
ครับ
้
เมื่อก่อนปันปันตาย
ครับ
ครับ
พอเลยมาเล่น songpan ละ
songpan แล้วเนาะ
อ๋อก็ก็ขึ้นไปเตอร์ตามอุ้ยนะครับ
เออปันปัน
อุ้ยจะได้บัเหนื่อยนัก
เออ
จะได้บะอีทเนาะ
อืม
เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไปทำนี่ทำทำน้อยไปแล้วแก
น้อยแล้วเนาะ
เอาเอาว่าทำได้เท่าไหร่ก็แค่ไหนก็แค่นั้นก็
ครับ เอา
ไปเลย
เอาอุ้ยตามแหงอุ้ยว่าเนอะ
อืมอืม
บ่ต้องฟังเนอะอุ้ยเนอะ
แล้วก็
ต้องบ่ต้องบังคับอย่างสักอย่าง
ครับ
เราภาวนาแล้วเดี๋ยวภาวนา
เนี่ยได้ก็เงี้ย
ภาวนาเป็นแรงกับบอกตาบอกหันที
ครับ
อ่าไม่ได้อ่านหนังสือตัว
อื
อ่าภาวนาล่ะ
ม ครับ
อ่านหนังสือตัวป่านี้อันนี้ตัว
ครับ
สุดธรรมจักรตัว
อ๋อ
ธรรมจักรมาสมัย
ครับ
อืม วันนี้มันจะเป็นอะไรเงี้ย
แม่ง
พอมาครูบาบอกคือละ
โหน่ะ
ครับ ครูบาว่าบ่ฮื้อละเนาะเอาอุ้ยเจ็ดเจ็ดตาครับ
คือละ
เออบ่กินมันจะมีนี่
อะไร
ไปกินใส่หมูไปกินข้าวไข่กิน ไปไปโทรเข้า
อืม แต่อุ้ยเมื่อวันเมื่อคืนอุ้ยก็รับเจ้าเนาะ
รับเจ้า
แล้วตื่นเจ้า
ตื่นเจ้า
มานั่งภาวนาต่อ
ภาวนาต่อ
อืม
แล้วก็เขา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 ตัว
ครับ
เขาเข้าหูตัว
ครับ
เขาเข้าของกินมาเออ
เขียนมาเฮ้อ
เออไอ้เจ๊ไปแล้วไปซื้อของกินแล้วพ่อความเนอะ ไปเจอปลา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 ปิ้งป่ะ
อ๋อปลาปิ้งมักปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง ดูปิ้ง
แล้วกินลาบอยู่ก็
อ่ากินกินกันนะ
กินลาบ นี่
กินหมด
ลาบยังกินกินตลอดอะ
<laughs> โอ้ยชอบอ่ะ
ของข้าลำ
แต่เว้นนะห้องละ
ครับ
คือ
อืมป้าอันนี้ไผ่เป็นคนทำป้ายเฮือ
มัน ไอ้ไอ้มือไอ้เนี้ยไปเรื่อยหลานแล้วมันก็ไม่ทำ
อ๋อเขามาทำเฮือเนาะ
เขาทำเขาทำคนเดียวก่อน
ทางบายใหญ่นั้นลุงเอลุงเอไปทำอันนี้หมู่นี้หมู่เทศบาลเอาไปขยาย
อ๋อ เทศบาลเอาไปขยาย
อืม
แล้วมีป้าย มีป้ายตอนนี้ตัวเนาะพอเนาะ
มีที่เป็นมันก็เป็นเกิดมาได้ก่อนนะ
ถึงแล้วหนึ่งเดียวในโลกบ้านลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัย คนสุดท้ายอายุร้อยปีร้อยสี่ปี พ่ออุ้ยน้อยเมืองจินาจันทร์พ่ออุ้ยเมืองสามเณรที่บวชกับครูบาศรีวิชัย
นี่ นี่เมืองยอง
อันนี้เมืองยองเนาะเออ
ได้กันเนาะ
เออพ่ออุ้ยเมืองเมืองแบบยอง
เมืองเมืองยอง
เมืองยองเมืองยองแตะ อันนี้ก็ป้ายขอบคุณ แล้วรัฐมนตรีนี่ขึ้นป้ายขอบคุณเปิ้นเนาะ
ครับ
เปิ้นถึงงบมาก่อน
เพิ่งงบมาทำห้องน้ำครับ
อ๋อ
ห้องน้ำน้อยนะครับ
ห้องน้ำตั้งไหนเปิ้นฮื้อมาแต่ใดอ่ะพ่อ
เรื่องมา เป็นเป็นอุปกรณ์มานะครับ
ครับรับ
เรื่องเรื่องเรื่องทุนให้หมูทั้ง
อ๋อตีหันนะตีหันนะกะ
ครับ
อาจจะปูนี้อย่างมดกับเราทำ
ทางเทศบาลเพิ่นบริหารให้เนาะ
เกี่ยวกับเราหมด
อ๋อ ครับ เปิ้นมาทำฮื้อเนาะ
เพิ่นมาทำช่วยแล้วก็เฮาเฮาก็ทำนะเนาะเฮาเฮาก็ขอลูกขอหลานช่วยอีกอะเฮาบ่มีค่าแรงนี่เนาะ
ครับดีแล้วครับพ่อ อืม ครับ
เลยช่วยกันไปก็ได้หลายวันแล้วละ
ครับ
อืม <laughs>
อันนี้ก็เป็นตีนั่งใหม่อ่ะ
เนี่ย ที่นั่งใหม่
<laughs> ตีนั่งใหม่ เออ
อืม
เอาแม่มันก็มันก็เป็นหมดเนาะ
ครับดีแล้วครับดีแล้วครับเปลี่ยนให้ดีขึ้น
อืมเอาละ
ขออนุญาตบุกบ้านได้ก่อน
แม่อะไรละเปิ้นเจ๊
ว่า
ขออนุญาตไปพอในบ้านได้ก่อน
ไปได้ครับไปไปนี่ครับไปครับ
ใครได้แล้วนี่
ตกแล้ว
<laughs> โกอุ้ยบ่ฮื้อเข้าอีนะ
อ๋อไปดาวทุกข์ทุกข์แล้วแล้ว โอ้ยทำดูว่า
อ๋ออันนี้อันนี้เฮินอุ้ยครับเรียบร้อยขึ้น
ข้าวมันตอน
สุดสุดมีเหมือนเดิม สลีมีเหมือนเดิม
เดิน
ผ้าห่มมีเหมือนเดิม
เอาไปจะพูดพูด
ครับ อ่าอันนี้ อันนี้ก็สบายใจพองละ
ครับ
เนาะป้อเขามาช่วยกันพอละ
มี ห้องน้ำที่เปิ้ลมาแปะ
อ๋อ ร้านนี้มีห้องน้ำเปิดมาแปลงฮื้อเนาะ
ห้องน้ำที่เปิ้ลมาแปะ
ครับ อ๋อนี่มีกี่ห้องนี่ป้อ
มีห้องน้ำมีชักโครกมีไอ
ครับ
อันนี้อันนี้ ทำทำให้เปิ้ลเองเมื่อมันหนาวนั่นเปิ้นว่าโอ้หนาวแล้วไปเออก็เลยเอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เปิ้ล
ครับ อืม ครับ อันนี้ต่อใหม่หมดแล้วก็อันนี้เป็นตีนั่งอย่างดีเลยเนาะ
ครับ
โอ้หันอีกก็สบายใจแล้วป่อ
ครับครับ
มีหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันเนาะ ดีละ อย่างอีก็ยังแควนเนาะ
ทาง ชมรมผู้สูงอายุพ่องทางเทศบาลพ่อง
อืม ครับ
ทางลูกหลานพ่องอีกอะ <laughs> ช่วยกัน
ครับแต่กะ ลูกหลานป้อกันเพราะว่าถ้าบะแปลงนี่
ครับ
เนี่ยเดินเหินมันสะดวกเนาะป้อเนาะ
ครับ
ดีแล้วครับ อืม อันนี้ผมมาพอนี่ก็สบายใจแล้วก็ป้อ ถึงแม้ว่าจะมาได้มาเมินนะแต่ถ้ากึดใจว่าถ้ากายก็จะจะมาเอวหาอุ้ยหาป้อเขาอยู่
ครับ
แล้วบัดเดียวมันโควิดมันซาไปกันหมดแล้วเนาะป้อเนาะ
ก็พอได้ละ
อืมมันแบบเป็นอย่างราบเดียวอ่ะ มันป้ออุ้ยฉีดยายัง
สิครับ
อ๋อป้อฉีดหรือยัง
เรียบร้อยครับ
เออดีมาก
สามเข็มหมดแล้ว
เดี๋ยวมันสบายแล้วครับเหมือนไข้หวัดพันบาไปละ
ถ้ามันมีถ้ามันมีก็มีนะเนาะแต่มันมันมาลงปอดละ
เออมีกัน มันเหมือนหลวงปอดละเพราะนั่นเหมือนไข้หวัดเหมือนเขาเจ็บคอธรรมดา ผมยังรอดแบบเป้เลยนะพ่อนะ
เอาไปเลยอะ
เออเพราะผมเหมือนเจ็บอีกคนให้อ่ะเนาะผมไปอยู่ไปอยู่โล่งๆแอร์ก็โล่งๆไม่เคยเป็นเลย นี่เหรอหันผมเอวดีนี่นะ
<laughs> อืม
มาเป็นอย่างเพราะนั้นพอสบายใจเนอะเพราะผมผมใจไปให้อันแล้วก็ เนี่ยที่แรกผมก็กลัวเอ๊ะนี่เนาะเนี่ยฮะอุ้ย เนี่ยผมสบายใจ
สำคัญสำคัญที่คนหลายเด้อ
ครับ
งานศพกางานอะไรอย่างที่มันจัดอะไรอย่างเราเข้าไปเราก็ต้องห่างๆไปเลยห่างๆห่างเปิ้นเราบ่ต้องไปมั่วเปิ้นก้อยเนาะ
ครับแม่นแม่น แม่นครับฝากพ่อด้วยนะ
โอกาส อืมมัน
เฮาตึงมาใกล้ผมก็ตึงไปนั่งใกล้ๆแต่ว่าหรอ
ครับ
ขอดีใจแล้วครับพ่อ นี่ละใจแล้วครับเอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมครับเห็นบ้านอุ้ยเฮือนอุ้ยแล้วก็ดีใจแล้วเนาะได้มาแอวหาอุ้ยแหมอุ้ยเพิ่นก็นั่งเขียนยันอยู่
มันจะหมูหูหนาว
ครับมีมุงนั่ง อุ้ยเพิ่นนั่งพอเขียนยันแหมครับหมอ
อ่าเนี่ย
พาไปนั่งตัดตัดเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนี่กะนี่กะ
นั่งนั่งนั่งโต๊ะเขียนยันน่ะ
แล้วแล้วก็แล้วก็ เนี่ยมาแล้วแล้วเนี่ย
จะเขียนไหม
เขียนเนี่ยเขียนเนี่ยเขียนเนี่ยอ่า
บ่เขียนแล้วเนาะ เออบ่เขียนละใครหันอุ้ยนั่งนี่บ่ได้
อ่า
จะถ่ายรูปโอ้ยนั่นนั่งกัน
เนี่ย
ไม่นั่งประจำ
อ่า
ที่นั่งประจำอุ้ย
อ่าอ่า
เนี่ยนี่ที่อันนี้อุ้ยนั่งเนี่ย
นั่นแหละ
เป็นยังครับพ่อปะเต้ก็ได้ครับพ่อ
อืม
อันนี้คือที่นั่งอุ้ยเป็นเขียนยันเงินตรงนี้ อืม นี่ โล่งโก้โล่งโก้แล้วเดี๋ยวนี้ อืม เอาละ คือ อุ้ยรักษาสุขภาพเนอะอุ้ยเนอะ
เขาเขา
ถ้าผมมีโอกาสได้กายมาตาเพ่ผมก็จะไม่เอาหาอุ้ย
เอาวัน ผมก็เรียกว่าบางทีก็เขียนนะ
ครับ
ทีนี้สำคัญด้วยกันนะ
แม่น
นี่นะ
เอาป่ะ ยันเลิกถึง
งานมาเนี้ย
อายันเป็นเลือดประเตอนี่นะ
วันนี้ โอ้
เอาละครับจาหมูเนี่ย
งานมาเหมือนกันเหมือนเก่าแล้ว
ครับ เหมือนเหมือนเป็นลายใหม่กะ
งานใหม่เปลี่ยน
ลายใหม่
อ๋อ
มันมันมันติดนะ
อันเหมาะหรือ
มันก็ถามนักเลยอ่ะ
ฮะ
ถามนักเลยเนี่ย
อ๋อกระถามันน่าขึ้น
อ๋อเนี่ย
ก็ก็เลยเป็นลายมายันลายใหม่
มันเป็นผืนไม่ง่ายไปอ่ะพอแล้ว
อ่ะอุ้ยเตผมพอกับว่าลายใหม่มันเป็นจะไหน
อ่า มันมันมัน
อันแห่ที่เป็นที่เป็นถ่าย
มันมันอย่างนั้นละ
ครับ อันนี้เป็นลายใหม่เนาะ
มันเป็น ลายใหม่
เพราะมีคนมีถามว่าเอ๊ะลายเก่าหรือลายใหม่เนาะอ๋อนี่เป็นลายใหม่
ลายใหม่ ลายใหม่ มันเหมือนเก่า
อ๋ออันนี้มันลายใหม่แต่
อืมอืม
และอันเดียวกันที่ถ่ายให้หรอ
มันไปคนละอย่าง
ครับ
มันเหมือนเหมือนมันรุ่นเก่าหรอก
ครับเหมือนเก่าเนาะ
เหมือนเก่าหรอก มันเป็นคาถาตัวทำ มัน เอากำกำแต่มาคาถาครับ
ครับ อุ้ยใส่เข้าไปใหม่เนาะ
โอ้คนไหน
อืมนี่ นี่นะครับจาโมจาจุมครับ
อ่า
ถ้ากายมาตังลี่นี่นะ
อ่า อ่า
ไม่เอาหาอุ้ยไดเนอร์อุ้ยอุ้ยน้อยเมืองนี่นะมาช่วย
อืม
เปิ้นมีชื่อห้องชื่อยันมันเหรอครับ
งานป่าแล้วมีสามสิบตัดอันนี้นะ
อันนี้ปารมีสามสิบทัศ
ป่าเนี่ย
เหมือนกันครับ
มันปรากฏอย่างมันที่เป็นบทอันนี้บทนี่ก็บทเป็นบท บทเป็น มันเป็น
ก็คือเป็นมด
มีมีแผ่วธนูนะ
ครับ
ธนูมีอย่างเรียบร้อย อืมธนูเรียบร้อยอืม
อ๋อ
เนาะ โอ้ โอ้
อัน
อ๋อครับ
<laughs>
ป้องกันกับตัวเขาไป
ฮะ
ไป นอนเมื่อค่ำเมื่อคืนนะเขาก็ได้ได้สักดันไปดักกระจังไปรถไปเรือกระจัง
ครับ ครับ
น่ากลัว
<laughs>
โลกมอระเบิดหรือไม่กลัว
ยันบารมีสิบทัศที่เปิ้น ลองสอนผมหน่อยครับ อย่างว่าอันนี้ก็คือมันเป็นบทบทสวดแต่ละอัน
อันนี้มันอันอ่านเก่าอ่านแพ้
อืม มันเริ่มอ่านจะได้ไปทางใด
อ่า อ่าสาธุสาธุสาธุปาปามีสาธุสาธุ
เก้า ครับเก้ามันอ่านทางใดไปทางใด
สาธุสาธุ เนี่ย เนี่ย
อ่า
สาธุสาธุปานาปามีสาธุมันบรอรอมาหมดเลยรอ
อ่าอ่านล้อมนี่มา
หลับอะไรอยู่หลับไม่ตามเข้าทำอะไรเนี่ยก็ก็ก็สุดแพ้
ครับ เข้ามา เออ
สุดจุดอะ
อ่านในชั้นที่สองเข้ามานี่เองเนาะ
อ่าอ่ามันก็ถามอะไรบท
ครับเป็นคาถาหลายบทเนี่ยนะ
นัก นัก นักตรงนี้ก็
ครับ
โอ้
บทลักมันเคลื่อนใดครับ
ฮะ
บทลักมันได้แต่อะ
บทดักขึ้นเนี้ย ขึ้นเก่าเนี่ย
ครับ ขึ้นว่าใดครับอันเนี้ย
ขึ้นป่าแล้วมีการจุดเนี่ย
ครับ ขึ้นว่าใดอันเนี้ย
สาธุสาธุป่าแล้วมีสาธุสาธุป่าแล้วป่าเรามีนะป่าแล้วเรามาเลย
อืม
ไป ไม่ตาไปไม่พระพระตะปืนตะนะป่าแล้วไม่ปืนตะต่อ อุเบกขาป่าไม่ให้โกเป็นเยี่ยมจะตะป่านี้ใบตะบดีปัจจัยกติป่าแล้วมีกายเกิดเป็นหอกราบปังน้ำไม้ได้เกิดไฟอ่ะ ป่าเงา เอ๊ะ
อ๋อ
เออ
มันจำแม่นหมดอ่ะ
สุดยอดความจำอ่ะ
โอ้
อาทิตย์อ่ะ
ถ้าไปจำผมได้คือ
เออ
เนี่ยโอ้
สุดจำแล้วอุ้ยจำหมดอ่ะ
โอ้ยจำกันน่ะเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะอ่านขอปูจาไว้ผืนครับ เอาไว้ให้ให้แม่ผม เอาไปให้คนเฒ่าที่บ้าน
อ่า
ครับ อันนี้เนาะ
ครับ
ไม่เตียน
อ่ามันมีแผ่นเตียนเลย
ครับ แผ่นเตียนนี่
เตียนอันสองอันร้อย
ครับ เตียนเตียนนี่เป็นเตียนจะใดครับ
เตียนจะเคาะจะโจกจะตา
อ๋อเหมือนเหมือนเตียน
จะเคาะจะตาโจก
ครับ ครับ
คนละเล่ม
อ๋อ
คนเดียว
ครับ
ตามคนเดียว
อืม อันเตียนนี้เพิ่นเอาไปจุดเมื่อใด
จุดมาได้ก็ได้
จุดเมื่อใดก็ได้เอ้เนาะอืม
เขาเขาจะเอาจากเนี้ยก็
ครับ
ยกยกคนเดียว
ครับ
นางโฉมจะเคาะจะโจกก็จะจะตาก็ครูบาอาจารย์ช่วยเคาะเป็นคนได้เพราะว่าเราโจกไปใจเลย จุดเปลี่ยน
อ่าแล้วก็
จุดจะเอี้ยนางจะปล่อยขึ้นกลางหน่อยนางจะปล่อย
ครับ อืม
มันชุดจุบนางจะปล่อยเอาอาบ
อืม อืม ครับ
เอาเตียน เอายันผืน
อ่า เทียนชุดยันเลย อ่าหนึ่งชุดครับเอา มาสตางค์แล้ว
<laughs>
จะหากระเป๋าอ่ะ
ถ้ามันมีรถฟอร์ดกันนี่ก็ได้มาหาอุ้ยกันเนี่ย
ว่า
อุ้ยถ้ามีรถกันนี่ก็ได้มาหาอุ้ยนะเนี่ย
อืม อืมอ๋อแล้วมันใหญ่อ่ะ
รถมันใหญ่เป็นเป็นว่ารถใหญ่สีงามไหมล่ะ
อ่ารถใหญ่อ่ะ
ใหญ่
รถฟอร์ดกันเนี่ย
อืม ปอบรอบเหมาะ
พอเอือก
ฮะ
อันนี้เอาคือต่อ
อืม
ปั่นเจ้าแข็งแรงแข็งแรงนะ
อัน
อืม
เจ้า
เอาละครับ
กับผ้ายันหนึ่งผืนเนาะ
อืม
กับอันนี้อันอันเอาผ้ายันผืนนี้กับ
อืม
อันนี้
ครับ
นะครับ
ห่อดีๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมัน
เอาหมอหมอไปนะครับหมอฮอผมจะตกไปละ
เอาแล้วนี้ตอนนี้ก็ก็ได้
รับเตียนชุดอะไรครับอุ้ยอ่ะ
ชุดร้อย
ชุดร้อยเป็นสามร้อย
นะครับ นี่กับนี้ร้านนี้ไว้ให้พ่อครับ
ว่า
ให้อุ้ยครับ ครับ
ห้าร้อยเจ้าเก็บไว้เลยเจ้าเผื่อค่ะ
อุ้ย
ขนม
อาจารย์ก้อนกับอาจารย์ตุล เนี่ยคืออุ้ยเก็บไว้เนอะ
อ่าครับ
อันนี้กี่ห้าร้อยเนอะ
ครับ
ลูกหลานจากอาจารย์ก้อนเนี่ย
ครับ อ่า
ลูกหลานอุ้ยเก็บไว้เป็นกาขนมที่เหลือนะคือเป็นกาของกินเนี่ยเนอะ
อ่า ครับครับ
เก็บไว้นี่นะแล้วหายนะ
อ่า
หายนะไว้นี่หายนะ
อ่า
มาหายเนาะมาหายเนาะวะ
จะรู้
อ่ะปั่นป้อนให้ปั่นป้อนให้ลูกหลาน
เนาะ ไอ้วังรถเรมาสมบัติสายเอเมนาสเกลาจะบ่มยงก็กรรมกับปัญญาทุกประการแล้วได้ปัจเจ้าเป็นได้สกุลดำเป็นยาดำในละปัดขาดกองจีนยาจีนนะประกาศอาจารย์ตาจะมาวิสุทธิคณะตานะปัญจังตามนักเรางานจีนข้าพเจ้าปกปักรักษาลูกเต้าทุกคนทุกคนเข้ามากับปัญญาจะจะไม่ใจใจเลยจึงจะบ้านจะมีจะโยทุกขังพลังแล้วมันในพลังพลังมังทุกขัง
สาธุสาธุสาธุ
วัน
เออเป็นบุญผมครับได้มาปะอุ้ยอยู่
อ่า อ่า
ไปอ่ะบอ
ครับ
เจ้า
ได้เติมเวลาอุ้ยจะได้พักผ่อนเนอะ
ครับ
ครับครับ
อุ้ยแล้วผมก็จะปีกแล้วเนอะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ มีเวลามาแอลหาใหม่ครับ
เจ้าแข็งแรงแข็งแรงนะเจ้า
ครับผมผม
ผมเอา
songpan ก็จะปีกแล้วเนอะ
อ๋อแล้วมาอะไรบ้าง
บ่เอาแล้วครับผมก็มีอยู่
อืม
ผมเอาไปเก็บไว้รักษาไว้จัดหลายอ่ะ
น่ะ
ตีอุ้ยเขียนให้ผมนะ
อืม
ผมเอาเขียนไว้ยันไว้รักษาไว้นักขนาดเลย
อืมมาใจ
ครับ
มาที่เอาเบอร์นี้เอาอันนี้มาบนเอาเหมือนกันเอาไปเอา เอา
ปันเฮอ
อ๋อ ขอบคุณครับ
มันเหมือนกันนะ
ครับมันมาเหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คือลูกคือหลานเนาะ
เฮ้ยลูก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาได้ครับ
ครับผม
อันนี้เวอร์ชั่นล่าสุด <laughs>
เวอร์ชันล่าสุด เอาละ
อืม
จะปิกแล้วเนาะ
ครับ
สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับขอไม้คืนนะอุ้ยเนอะ
อ่าเจนะ เจนะ
ขอไม้คืนเนอะ
อืม
อ๋อเตียงทำละ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ครับผม อืมไปละ ปอไปละปอคราวนี้ครับครับครับ ครับเอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมครับถ้ามีโอกาสมา เมืองลี้นะครับพอดีลืมไม่เอาหาพ่ออุ้ยน้อยเมืองเนอะเนี่ยอยู่ตีมา มานพพาณิชย์เนี่ยครับตีเก่าตีเดิมที่ผมเคยมา ครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมแล้วครับนี่ บ้านบ้านพ่ออุ้ยเหมือนเดิม ครับ ขอบคุณครับ